รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมาพบกับรายการเด็กรักถิ่น รายการที่จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนในชุมชน ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทย และวิถีชีวิตของคนในชุมชนหนึ่ง นั่นก็คือชุมชนขลุ่ยบ้านลาวนั่นเองค่ะ
ชุมชนบางไส้ไก่ หรือที่เรียกกันว่า บ้านลาว เป็นชุมชนสืบทอดการทำขลุ่ยที่มีลวดลายสวยงามและไพเราะ เป็นขลุ่ยไม้ไผ่ที่โด่งดังและมีคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งในเมืองไทย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่กันที่หน้าบ้านขลุ่ยมงคลแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของขลุ่ยบ้านลาวค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างนั้นตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือคุณป้าพันธิพาหรือคุณป้าป้อมนะคะ เจ้าของบ้านขลุ่ยมงคลแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
ดีค่ะ
ค่ะคุณป้าคะช่วยเล่าประวัติของกิจการขลุ่ยมงคลของคุณป้าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็รับมาจากบรรพบุรุษอีกทีหนึ่ง เป็นชาวลาวที่ถูกต้อนมาสมัยตอนพระเจ้าตากสินไปตีเวียงจันทร์
ค่ะ
ก็มีวิชาชีพอันนี้ติดตัวมาทำขลุ่ยทำแคน
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำกันสืบทอดกันมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทางร้านเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับขลุ่ยเนี่ยมีขลุ่ยหลายชนิดไหมคะ
ค่ะ สมัยก่อนก็ทำสามชนิดก็คือขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยออร์แกน ขลุ่ยหลิบ ตอนตอนนี้เราก็ทำเพิ่มให้เป็นสากลมากขึ้นก็คือขลุ่ย C ขลุ่ย B flat เพิ่มขึ้นมา
ค่ะแล้วในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยทางร้านประสบปัญหาอะไรเกี่ยวกับการผลิตหรือว่าการจำหน่ายขลุ่ยยังไงบ้างคะ
เอ่อการผลิตไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ มีปัญหาที่ เด็กไทยไม่ชอบเล่นดนตรีไทย
ค่ะแล้วเวลาที่ผลิตขลุ่ยเนี่ยคุณป้าจะแบบส่วนใหญ่จะพบปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ทำออเดอร์ไม่ทัน
อื อ๋อ
คนช่วยน้อย
อืมคือคนทำน้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วหนูเข้ามาหนูเห็นมีขลุ่ยเป็นท่อ พี วี ซี เป็นพลาสติกใช่ไหมคะที่คุณป้าทำมีเป็นขลุ่ยไม้ไหมคะคุณป้า
ค่ะ มีค่ะมีทั้งขลุ่ยไม้ไม้ไผ่และท่อ พี วี ซี ตอนนี้ท่อ พี วี ซี ขายดีหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในหลักสูตรนักเรียนเรียน
ค่ะ แล้วในการผลิตขลุ่ยแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ต้นทุนในการทำสูงไหมคะแล้วขลุ่ยแต่ละชนิดเนี่ยต้นทุนต่างกันไหมเอ่ย
ท่อ พี วี ซี มันหนักที่ต้นทุน ส่วนไม้เนี่ยคือเราต้องซื้อมาเก็บไว้ ไม้เพราะว่า ซื้อมาปุ๊บเนี่ยใช้ไม่ได้ไม้มันชื้นต้องมาทิ้งไว้เป็นปีๆเหมือนเงินเราก็ต้องจมอยู่ในนั้น
อืม
ถึงจะขายได้แต่ละชิ้น
ค่ะคุณป้าคะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการขายของต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตผลิตภัณฑ์ขลุ่ยของบ้านมงคลเนี่ยมีขายผ่านอินเทอร์เน็ตบ้างไหมคะ
ผ่านค่ะก็ลูกสาวเขาก็ทำเข้า เฟซบุ๊ก
อืม
แล้วก็ขายทางไลน์
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ในตอนนี้ของคุณป้าเนี่ยมาจากการขายทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางปกติแบบไหนมากกว่ากันเอ่ย
ส่วนมากจะปกติเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำกันมาตั้งนานส่วน เฟซบุ๊ก ตรงนี้ก็จะเป็นลูกค้าใหม่ๆแล้วก็ซื้ออันสองอัน
แล้วคุณป้าเนี่ยมีความต้องการที่จะใช้ช่องทางการขายขลุ่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีการนำอินเทอร์เน็ตมาช่วยในการขายสินค้าจะเป็นการช่วยขยายฐานของลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้นคุณป้ามีความคิดว่ายังไง
ดีมากเลยค่ะที่ว่ามันจะได้ขยายเปิดตลาดกว้างขึ้น เพราะว่าคนเล่นดนตรีไทยมันวงแคบ แต่ถ้าคนที่อยากจะเล่นดนตรีไทยมันจะได้รู้จักเราขึ้น
อืม ค่ะแล้วนอกจากคนในชุมชนเนี่ยจะทำขลุ่ยแล้วเนี่ยยังมีอาชีพเสริมอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ของคนของบ้านป้าก็คือทำแต่ขลุ่ยอย่างเดียวก็มีลูกชายที่เขาทำงานข้างนอกแต่บ้านอื่นเขาก็ ยกเลิกหมายถึงว่าเลิกทำไปไปทำกิจการอะไรอย่างอื่นของเขาอะค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยคุณป้ามองว่าอาชีพการผลิตขลุ่ยของบ้านมงคลเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็ยังสืบทอดต่อไปค่ะเพราะว่ายังมีลูกรับช่วงต่อไป
ค่ะขณะนี้นะคะทางร้านของคุณป้าเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะ
ก็อยาก
จากหน่วยงานภาครัฐ
ก็อยากให้ ภาครัฐสนับสนุนดนตรีไทยให้มากขึ้นกว่านี้ แล้วก็เด็กไทยจะได้ เป่าขลุ่ยได้บ้าง
อืม
เพราะตอนนี้คือมันอยู่ในหลักสูตร ก็แค่ ฝึกหัดให้เป็นดนตรีไทยส่วนคนที่อยากจะเป็นจริงๆเนี่ยต้องค้นหา แต่ว่าถ้ารัฐบาลช่วยสนับสนุน ให้ให้มันดีกว่านี้ค่ะ
ก็คือคุณป้าอยากให้มีการประชาสัมพันธ์
ใช่ใช่
ให้มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะม่อนก็อยากให้คุณป้าเนี่ยฝากหรือว่าเชิญชวนเกี่ยวกับผู้ที่สนใจในขลุ่ยบ้านลาวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากให้เด็กไทยนะคะ หันมาเล่นดนตรีไทยกันเยอะๆ แล้วก็ท่านใดที่สนใจก็มาได้ที่หลังวิไลครูบ้านสมเด็จค่ะ หรือติดต่อเบอร์โทรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณป้านะคะ ที่ใจดีเสียสละเวลามาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณป้า
นี่ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะม่อนและคุณป้าเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ